วันนี้มีชาวจังหวัดสตูลกว่า สี่ร้อย คนค่ะ ที่ไปฝึกอบรมโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ในชุมชนดีพร้อม เกิดความไม่พอใจ หลังมีคำสั่งยกเลิกการฝึกอบรมกระทันหัน โดยผู้ประสานงานโครงการอ้างว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นภายในกระทรวงทำให้ต้องยกเลิกการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะ ชาวบ้านที่เดินทางไปอบรมโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ในชุมชนดีพร้อม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค สิบเอ็ด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่วัชนาทิพย์เฉลิม และที่วิทยาลัยเทคนิคสตูลกว่า สี่ร้อย คน ต่างพากันสงสัยค่ะ หลังนางจุฑามณีบิหลังโหลด ผู้ประสานงานในพื้นที่แจ้งว่าศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ สิบเอ็ด สั่งยกเลิกการอบรมในวันนี้ นางจุฑามณีบอกว่าตัวเองเป็นเพียงผู้ประสานงานในพื้นที่ หลังได้รับการว่าจ้างให้หาคนมาอบรมในโครงการดังกล่าว โดยผู้อบรมจะได้ค่าเดินทางคนละ สองร้อย บาท รวมแล้ว สี่ร้อยยี่สิบ คน รวมถึงมีการสั่งอาหารกล่องพร้อมกับเครื่องดื่ม มาเลี้ยงผู้ที่เข้าอบรม คิดเป็นเงินประมาณ เจ็ดหมื่น บาท แต่เมื่อถึงเวลาจะเข้าอบรมก็ได้รับแจ้งจากผู้ที่ว่าจ้างว่าโครงการนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว เพราะว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นในกระทรวง และเมื่อสอบถามถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครรับผิดชอบ ขณะนี้ได้เตรียมแจ้งความดำเนินคดีแล้วค่ะ
เพราะพอเขาบอกว่ารัฐมนตรีทะเลาะกัน คือรัฐมนตรีคนไหนไม่รู้ แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไร
แล้วเกี่ยวอะไรกับเรา
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรา ในเมื่อเราหาคนมาให้ แล้วคุณเกี่ยวอะไร แล้วมวลชนออกมาตั้งเยอะแยะอย่างนี้แล้วคุณไม่กลัวว่าคุณคุณจะเป็นยังไง ใช่ไหม ถ้าคุณไม่นั่นก็คือเดี๋ยวไปเอามวลชนไปถ่ายมวลชนดูได้เลยว่ามวลชนเขามานั่งรอหน้าสลอนแบบไหน
พี่ว่าน่าจะไม่ผ่านนะ เพราะว่าหนึ่งนี่สิบโมงแล้วยังยังรวมตัวกันไม่ได้ยังไม่รู้ว่า กลุ่มไหนเรียนอะไรกลุ่มไหนเรียนอะไรใช่ไหมแล้วก็เที่ยงก็เลิก พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเริ่มสอนตอนไหนนะ
ล่าสุด ThaiPBS ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมให้ข้อมูลค่ะว่า โครงการนี้มีการจัดอบรมขึ้นจริงในวันนี้ที่จังหวัดสตูล ห้า จุด แต่มีการสั่งยกเลิกการอบรมก่อนโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
งานงานต่อไปร่วมกับคุณ